สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ Power Amp นะครับ PROEUROTECH MA 5000 Power Amp นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ เป็น Power Amp รุ่นใหม่ของ PROEUROTECH ซึ่งอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ นะครับ อัปเกรดอุปกรณ์ให้มันมีได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะครับ ตัว PROEUROTECH MA 5000 ตัวนี้นะครับผม นะครับเป็น class H บวกนะครับ supply เป็นแบบ linear นะครับหม้อแปลง toroid ขนาดใหญ่นะครับ capacitor นะครับ ขนาดค่าความจุสูงนะครับ และอัตราทนแรงดันสูงนะครับทำให้มีแรงดันไฟที่จ่ายให้กับวงจรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ การจ่ายไฟให้กับวงจรได้ต่อเนื่องนี้ทำให้ power amp มีกำลังขับที่แรงนะครับผม กำลังขับที่แรงเสียงอิ่มเสียงเต็มนะครับผม ดูอุปกรณ์ข้างในก็ถือว่าอัปเกรดมาพอสมควรนะครับผม งานก็เนียนขึ้นนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ งานถือว่าเนียนนะครับ งานต้องชมเลยว่าทำเนียนมาก ไม่เหมือนตัวรุ่น พวก รุ่นที่มันเป็น 9,900 รุ่น 8,800 อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนั้นผมดูแล้วงานจะไม่ค่อยเนียนเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดูแล้วงานจะเนียน นะครับผม Power นะครับ ตัวนี้นะครับ MA 5000 นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 46 กิโลกรัมนะครับ ค่า damping ลำโพงนะครับ ก็จะอยู่ที่ 300 นะครับ ขนาดความสูงของแท่นก็จะอยู่ที่ 3U นะครับ ก็ ความหนาของแท่นก็น่าจะเท่าๆ 4 2002 นะครับ แต่จะยาวกว่าแท่นจะลึกกว่านะครับผม มาดูสเปคกันครับผม สเปคก็จะอยู่ที่ 1,650 วัตต์นะครับ ที่ 8 โอห์มนะครับ ถ้าต่อครั้งละดอกนะครับ ต่อครั้งละดอกก็จะได้ข้างละ 1,600 นะครับ 1,650 วัตต์ นะครับ ต่อข้างละ 2 ดอกนะครับ ต่อข้างละ 2 ดอกก็จะได้นะครับ ที่ข้างละ 2,700 วัตต์ต่อข้าง ซึ่งกำลังวัตต์ก็ถือว่าสูงนะครับ ในราคา 18,000 19,000นะครับ ราคาก็ถือว่าสเปคก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าขับข้างละ 4 ดอกนะครับ ขับข้างละ 4 ดอกกำลังขับก็จะอยู่ที่ 3,300 วัตต์ต่อข้างนะครับ 3,300 วัตต์ต่อข้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ เป็นไฟวิ่งนะครับ ก็ทำออกมาเอาใจลูกค้านะครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าเมืองไทยก็จะชอบ ไฟ VU ที่วิ่งขึ้นนะครับ มากกว่าไฟที่มันจะกระพริบเม็ดเดียวนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับ สำหรับตัว MA 5000 นะครับ ก็จะมีรุ่นย่อยลงไปอีกก็จะเป็น MA 3000 นะครับ แล้วก็ MA 2500 นะครับผมราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ราคา แตกต่างกันไปสเปคก็จะแตกต่างกันไปแต่ก็ไม่หนีห่างกันมากนะครับแต่ตัวท็อปสุดก็จะเป็น MA 5000 ที่เห็นอยู่นะครับ capacitor ก็จะประมาณ 8 2 16 16 ลูกนะครับผม ต่อซีรีส์อนุกรมกันนะครับ capa ก็ใช้แบบมาตรฐานอยู่นะครับผมหม้อแปลงทองแดงโอเคมีที่กันความถี่พัดลมหน้าหลักคุ้มแน่นอนกับราคานี้คลิปนี้ผมขอชิ่งไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ